แซ่บของเพิ่นนั่นล่ะ
อ่าตัวมื้อนี้อากาศดี สดใส มากินข้าวอยู่ปักตอนเด้อมื้อนี้วันที่สิบห้าโอ้ยสิบห้าท่านว่าผิดโอ้ยบ่เอาดอก <laughs> วันวันที่วันที่สิบเอ็ดเดือนห้าสองพันยี่สิบสามมากินข้าวอยู่ปักตอนเด้อมื้อนี้เด้ออาตายมิตุนี่มากินแซ่บๆธรรมชาติมักทั่วไอซิดนี่นะ เจียวมักเล่นของโปรดเมตุไข่ไก่ลาดโอ้ยส้มปลาน้อยมีแต่แนวแซ่บๆ
ยังไดที่ใด
เออตายยังอีกก็เออตายนี่หนองหนองป่าได้เนี่ยหนองป่าใหญ่ นี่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 เห็นบ่นี่อายเป็นจัดการ มามามาพี่น้องมากินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ แหมหลานสาวก็มาหลานสาวก็มาได้เนี่ย อืม ผู้น้อยๆจุกใจน้อยอยู่ในพุ่น นี่ซุกหน่อยน้อยนี่นะ อืมซุกหน่อยน้อย <laughs> ซุกหน่อยน้อย <laughs> แต่อ่อน
เออจะไป
อ่อนนั่งคาตมาเนี่ยอ่อนจนเนี่ยอาตายก็ว่ามึงเป็นเกย์เป็นกระเทยแล้วมึงระวังเลยมึงดีๆได้ <laughs> ทายเหอตายมึงนี่นะ เออโอเคโอเคเด้ออเมริกาเด้อเบิ่งไหนมื้อนี้ พาอีแม่มานอนยามอ้ายอยู่พี่ได้
อย่าให้มาอุ้ยนะ